สวัสดีครับกัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ ปี สองห้าหกเจ็ด ขอให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จด้านการงานด้านการเงิน คิดสิ่งใดขอให้สมประสงค์ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอต้อนรับช่องทองโหราพยากรณ์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด อ่านดวงลัคนาราศีกุม เป็นการอ่านดวง ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงลัคนาราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ ในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด มีดาวโคจรย้ายราศีหลายดวงและได้ตำแหน่งมาตรฐานดี ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานโคจรเข้าราศีธนู เจ้าเรือนลาภะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ดาว ดาวอังคารสถิตราศีธนู ครองตำแหน่งดาวคู่สมพล ส่งผลให้ ดวงการงานบารมีเจริญก้าวหน้า ดวงการงานอยู่ในฐานความมั่นคง ดวงการงานดีแจ่มจรัส ดาวศุกร์ ดาวการเงินโคจรเข้าราศีธนู เจ้าเรือนลาภะ ดาวศุกร์สถิตราศีธนู ครองตำแหน่งมหาจักร ส่งผลให้ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงการเงินแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ดวงการเงินอยู่บนฐานแห่งโภคทรัพย์ ดวงการเงินบารมีความมั่งมี ดาวศุกร์ทำหน้าที่อีกหน้าที่คือเจ้าเรือนพันธุ พันธุคือบ้าน รถยนต์ที่ดิน คอนโด โคจรเข้าราศีธนู เจ้าเรือนลาภะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ดาวศุกร์สถิตราศีธนู ครองตำแหน่ง ดาวมหาจักร ส่งผลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องพันธุ บ้านคอนโด ที่ดิน รถยนต์ ต่อไปเป็นการทำนาย ราศีกุม ในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด ดาวอังคารเจ้าเรือนการงานโคจรเข้าราศีธนู เจ้าเรือนลาภะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ดาวอังคารสถิตราศีธนู ครองตำแหน่งดาวคู่สมพล ส่งผลให้ ดวงการงานอยู่ในฐานความมั่นคง ดวงการงานบารมีความเจริญก้าวหน้า ดวงการงานดีแจ่มจรัส ดวงการงานเปิดทางโอกาสแห่งความสำเร็จ ชาวราศีกุมด้านการงานในเดือนมกราคม สองห้าห หกเจ็ด ด้านการงานมีความโดดเด่นราบรื่นต่อเนื่อง ด้านการงานมีความชัดเจนขยับตัวดีขึ้น ดวงการงานมหามงคลความเจริญรุ่งเรือง ชาวราศีกุมบางท่านมีโอกาสเปลี่ยนแปลงด้านการงาน แนวโน้มทิศทางที่ดี มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนการโปรโมท ชาวราศีกุมท่านที่ทำธุรกิจ ธุรกิจกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ธุรกิจมีโอกาสในเรื่องของการเติบโตธุรกิจ ธุรกิจอยู่บนฐานความก้าวหน้า ชาวราศีกุมท่านที่ค้าขายส่วนตัว ช่วงนี้ค้าขายดี ค้าขายคึกคัก ค้าขายแบบปังสุด ค้าขายเทน้ำเทท่า ดาวศุกร์ ดาวการเงินโคจรเข้าราศีธนู เจ้าเรือนลาภะ ดาวศุกร์สถิตราศีธนู ครองตำแหน่งมหาจักร ส่งผลให้ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงการเงินบารมีความมั่งมี ดวงการเงินแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ดวงการเงินอยู่บนฐานแห่งโภคทรัพย์ ดวงการเงินปังสุดขั้ว ชาวราศีกุมด้านการเงินในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด ด้านการเงินมีความสดใสแบบราบรื่นดี ด้านการเงินมีความคล่องตัว ด้านการเงินมหามงคลอุดมสมบูรณ์ ด้านการเงินโดดเด่น ขยับตัวชัดเจนดี ชาวราศีกุมบางท่านจังหวะดวงดาวส่งเสริม มีรายได้เสริม นอกเหนือจากรายได้ประจำ ชาวราศีกุมบางท่านที่รอคอยผลตอบแทนด้านการเงิน มีเกณฑ์มีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จสมปรารถนา ในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีกุมบางท่านมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ มีโอกาสเกี่ยวกับการลุ้นเสี่ยงโชค ดาวโชคสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความฝันลางสังหรณ์ ชาวราศีกุมบางท่านมีโอกาสจับเงินก้อนแบบคาดไม่ถึง แบบฟุกฟุก ดาวศุกร์ทำหน้าที่อีกหน้าที่คือเจ้าเรือนพันธุ พันธุคือบ้าน รถยนต์ ที่ดิน คอนโด อสังหาริมทรัพย์ โคจรเข้าราศีธนู เจ้าเรือนลาภะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ดาวศุกร์สถิตราศีธนู ครองตำแหน่งมหาจักร ส่งผลดีๆเกี่ยวกับเรื่องพันธุคือบ้าน คอนโด ที่ดิน รถยนต์ ชาวราศีกุมบางท่านท่านใดจะซื้อบ้าน คอนโด รถยนต์ที่ดิน มีเกณฑ์มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้าน คอนโด รถยนต์ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ชาวราศีกุมในเรื่องของความรักในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด ชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ด้านความรัก ความสัมพันธ์กันและกันมีความลงตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ ด้านความรักดูแลกันไปอย่างราบรื่นดี ด้านความรักค่อนข้างความสัมพันธ์ดีอยู่ แต่ต้องขอเตือนด้านความรักอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย ชาวราศีกุมสำหรับคนโสด บางท่าน ดวงดาวได้มาตรฐานส่งเสริม มีโอกาส มีคนเข้ามาทำความรู้จัก อาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ เรียนรู้และศึกษากันไปและ และ ศึกษากันแบบเพื่อนไปก่อน เพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์พัฒนากันต่อไป ชาวราศีกุมในเรื่องของสุขภาพในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด คุณเป็นราศีที่ไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องสุขภาพ แต่อาจจะมีการเจ็บป่วยเล็กน้อย ชาวราศีกุมควรดูแลสุขภาพด้วย ควร พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียดกับงานจนเกินไป ควรใส่ใจในการออกกำลังกายบ้าง ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง